สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็เจอกันมาอีกคลิปหนึ่งนะ มาแนะนำพระโบราณโบราณอีก พิมพ์โบราณโบราณนะแต่จริงจะแท้จะใช่ อันนี้ก็ยังไม่ได้ฟันธงให้เพื่อนๆนะ จะจริงจะแท้จะใช่ยังไม่ฟันธงแต่ผมดูแล้วมันก็เป็นอะไรที่ ที่เก่าอ่ะ เพราะว่าเป็นพระพิมพ์เหมือนเหมือนพระพิมพ์หลวงพ่อโตอ่ะพิมพ์พ่อโตวัดบางกระทิงอะไรเงี้ย พิมพ์อย่างเงี้ยแต่ว่า ถ้าเป็นพระพิมพ์อย่างเงี้ย มองมองดูเนี่ยมันเหมือนทาง เป็นเนื้อละเอียดอะเนื้อละเอียดละเอียดละเอียด น่าจะไปทางกำแพงเพชรหรือเปล่าหรือสุโขทัยอะไรก็ว่าไปนะแต่เป็นพิมพ์พระ นะ เหมือนหลวงพ่อโตอ่ะแล้วก็หลวงพ่อโตก็มากดพิมพ์ที่วัดบางกระทิงอยุธยาอันนี้น่าจะเป็น ถ้าเป็นก็เป็นต้นแบบนะเป็นพิมพ์แบบ ต้นๆนะครับเพราะเนื้อละเอียดเนื้อละเอียดและเป็นเนื้อแบบว่ามันละเอียด มันใกล้เคียงกับเนื้อทางกำแพงเพชรน่ะ แต่จะใช่หรือไม่ใช่ยังไงก็เดี๋ยวเรามาดูแล้วก็มาพิจารณา นะครับคือที่ผมบอกอะถ้าเรามาเล่นพระกุพระที่มันเป็นพระโบราณโบราณพระเก่าๆเนี่ย ถ้าได้ดีถ้าได้เนี่ยถ้าเราได้ครอบครองหรือได้เห็นได้ใช้เนี่ยนะผมว่า มันเป็นบุญนะมันเป็นบุญนะด้วยเหตุที่ว่า เป็นพระเครื่อง โบราณโบราณเนี่ยที่ผมบอกอะคนที่สร้างเนี่ยคนที่มาปลุกเสกอะว่าคนที่ปลุกเสกอะ ก็คือฤาษีแน่นอน เป็นนักพจน์ฤาษี นะที่เขาเขียนบันทึกกันในตำรับตำราเนี่ยกำแพงเพชรเนี่ย นะครับ และที่สำคัญก็คือกษัตริย์อย่างกรุ นะกรุกำแพงเพชรเนี่ยพระ ลีลาเม็ดขนุนพระซุ้มกบหิมะก็จะมาเป็นของพระยาลิไทยที่เขาพูดนะก็คือกษัตริย์ทางสุโขทัยไง ศิลปะสุโขทัยกำแพงเพชรก็จะคล้ายๆกัน นี่การศึกษาเบื้องต้นมันเพื่อนการศึกษาเบื้องต้นเราต้องพยายามคิดให้มันได้คิดไปเรื่อยๆคิดไปว่าเออมันมีความสอดคล้องมีความใกล้เคียงกันไหม ทำไมพระสุโขทัยพระกำแพงเพชรพระลีลาพระอะไรมันทำไมมันนะมีความใกล้เคียงกันดินอะไรก็คล้ายๆกันชินผงเนื้อดินชินผง นะลพบุรีอะไรอย่างเงี้ยทำไมเป็นพระพิมพ์ชินการสร้างคล้ายๆก็คือ วัฒนธรรมหรือการที่แบบว่าการเคลื่อนของ วัฒนธรรมเนี่ยหรือการผู้ชนชั้นผู้ปกครองเนี่ยเขามีความเกี่ยวพันกัน นะครับ ฉะนั้นเมื่อ วัตถุมงคลหรืออะไรต่างๆเนี่ยศิลปะต่างๆในการทำพระเครื่องหรือการสร้างวัดสร้างอะไรก็จะคล้ายๆกัน มีความใกล้เคียงกัน นะนี่คือการสังเกตนี่คือการคิด ถูกไหม อะไรที่มันเป็นวัฒนธรรมหรืออะไรที่มันเป็นความเชื่อมโยงกันเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันใกล้เคียงกัน สิ่งหนึ่งที่เรามองเห็นได้ง่ายที่สุดก็คือการถ่ายทอดออกมาในเรื่องของ ศิลปะงานศิลป์ต่างๆนะครับที่มันจะมีความใกล้เคียงกันเช่นเหมือนกันนี่คือการทำพระเครื่องพูดถึงพระเครื่องเราก็จะดูพิมพ์พระเครื่องดูเนื้อดูจิเนื้อผง นะเนื้อดูดิน หรือสิ่งที่เอามาเป็นส่วนประกอบหรือส่วนที่การสร้างพระ พิมพ์พระแนวใกล้เคียงกัน ศิลปะเป็นแบบเดียวกันใกล้เคียงกัน พระลีลากำแพงเพชรพระลีลาของ สุโขทัยก็มีความอ่อนช้อยเดินลักษณะการย่างก้าวเดินเหมือนกัน นะเนื้อดินชินผงคล้ายๆกัน นี่คือการเรียนรู้ของพวกเรานี่ก็คือการเรียนรู้ของพวกเรา วันก่อนเนี่ยผมเคยพูดหรือคลิปก่อนที่ผมเคยพูดถึงกันทำไมพระสมเด็จวัดระฆังเรามันถึง มีความศักดิ์สิทธิ์ นะครับมีความศักดิ์สิทธิ์ ยิ่งคนที่คนไหนที่แบบว่า นี่ความเชื่อผมนะถ้าเมื่อไหร่คนใดคนหนึ่งอ่ะถ้าเข้าไปอยู่ในภวังค์ของความลุ่มหลงความโลภความ เขาเรียกความโลภมากกว่า ลุ่มหลงความโลภแล้วก็ นะคิดอยากจะเขาเรียกว่าความโลภนั่นทำให้เป็นบ้าได้นะ ถ้าเมื่อไหร่คุณโลภ นะคุณไปศึกษาวัดระฆังหรือเรียนรู้วัดระฆังยังไม่ถึงไม่ถึงจุด หรือเรียนแบบว่าหรือคุณมีพระที่ไม่ดีหรือในติดตัวหรือมีเก็บสะสมไว้ในตัวแล้วเป็นพระที่ไม่ดีเนี่ย เป็นไม่ใช่พระแท้เนี่ย นะ กลุ่มคนพวกนี้ก็ยิ่งจะทำให้เขาคลุ้มคลั่ง ถึงกับกับจับเสียสติถึงกับการอะไรไปได้เลยคุณเชื่อไหม เพราะอะไรเพราะแค่หยิบสมเด็จออกมาก็บอกว่าของกูแท้ของกูใช่ของกูต้องอย่างง้นของกูต้องอย่างนี้ นะ มาชี้ตำหนิตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้คนพวกนี้น่ะนะครับ ถึงกับเสียสติได้นะในอนาคต เพราะอย่างหนึ่งเลยเขาต้องคิดติดใจเขาไว้แล้วว่าเขามีสมเด็จพระระฆัง นะเขาจะต้องมีมูลค่าห้าล้านสิบล้านร้อยล้านเห็นไหม นี่คือการยึดติดในเรื่องของมูลค่าทรัพย์ คนพวกนี้ก็จะคลั่งคิดว่าตัวเองครอบครองเยอะๆมีหลายองค์นะต้องเป็นของแท้ของกูต้องแท้ของกูต้องใช่แต่ก็คิดถึงมูลค่าของเงิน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  จนทำให้ชีวิตเขาเหมือนจะเป็นบ้า นั่นคือเขาครอบครองพระสมเด็จที่เป็นของปลอมไง แต่ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยเปรียบเทียบกับคนที่เขามีพระสมเด็จแท้พระสมเด็จดีเป็นของแท้ เขาจะเงียบ เขาจะเงียบไม่มาแสดงให้ใครเห็นหรอกครับอาจจะออกมาให้ดูนิดหน่อย หรือบางทีแทบจะไม่ต้องให้ให้ดูให้รู้เลย นะ เพราะอะไร เพราะมันเป็นของมีค่าไง เมื่อไหร่มันเป็นของมีค่ามันมีของเขาเรียกว่ามีพุทธมี ความสุขทางจิตใจเนี่ย นะแล้วมันหาค่ามูลค่ามันไม่ได้เนี่ยมันมันมีมูลค่าสูงเนี่ยเขาก็จะไม่เอาออกมาโชว์เอาออกมาเล่นเอาออกมา อวดเอาออกมาแสดงหรอกครับ นะนี่คือจริงๆหลักจริงๆมันเป็นอย่างนี้ ไอ้ที่ออกมาแสดงที่ออกมาบ่อยๆที่ออกมาแล้วโหมีเยอะๆแยะๆมีกันมากมายนั่นคือของปลอมและพวกนี้ก็ต่อไปก็จะเป็นคนที่มันจะทำให้เสียสติได้ เพราะผมเชื่อเลยว่า ใครที่ปลอมพระสมเด็จวัดระฆังหรือเอาพระสมเด็จวัดระฆังที่ไม่แท้หรือไม่ดีมาแสดงหรือมาโชว์มาอวดมาโน่นมานี่นะมาชี้จุดโน่นนี้ให้คนต่อไปนะคนพวกเนี้ย ไม่มีทางเจริญหรอกครับ นะทำมาหากินอะไรกันก็ไม่ขึ้นหรอก เพราะอะไรเพราะจิตเราพะวังอยู่กับคำว่าราคาคำว่าราคาคำว่าของกูต้องดีกูต้องใช่ นะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คนเขามีของดีของใช่ ได้เก็บเนี่ยเขาจะไม่เอามาอวดหรอกเพราะของนี้คือของมีพุทธคุณ มีคุณค่าทางจิตใจหยิบออกมาเมื่อไหร่ดูนานๆดูดูทุกวันก็มีความสุขนี่คือสิ่งสำคัญ ถ้าเมื่อไหร่ท่านดูพระสมเด็จนะท่านมีในมือแล้วมีแล้วก็เอามาดูและดูแล้วท่านเกิดความสุขเกิดความอิ่มเอิบใจ นั่นแหละท่านอาจจะได้ของแท้ ดูยังไงก็ไม่เบื่อดูยังไงก็เหมือนกับคนที่เขามาพูดมีแต่ตรงตำรับตำรา แต่ถ้าท่านดูแล้วมันโหเก่าเหมือนพระเอาไปทอดกระทะมาเอาไปฝังดินมาเอาไปโหสกปรกเลอะเทอะ พิมพ์บิดเบี้ยวไม่ตรงขนาดไม่ได้ อย่างนั้นน่ะ ถ้าท่านยังดูอยู่อ่ะท่านก็สงคิดต่อไปแล้วว่าโอกาสที่ท่านจะเป็นคนที่ไม่สมบูรณ์เนี่ย <laughs> มากเลยนะ คนที่เขามีของดีเขามีของแท้เขาไม่เอามาอวดหรอกครับ นอกจากพ่อค้าผ้านะโอเคเขาเอามาอวดได้ถ้าเขาบอกว่าเขาใช่เพราะเขาอยากขายของ นะ ของดีไม่มีใครเอามานะพระองค์แล้วหลักหลายหลายสิบล้านเอาหลักล้านขึ้นก็ไม่มีใครออกมาโชว์กันหรอกครับเขาให้ดูกันแค่ครั้งหนึ่งสองครั้งพอ เอามาทำคลิปไม่ง่ายออกมาทุกวันออกมาแล้วมีเยอะๆออกมาแล้วพูดทุกวันทุกครั้งเนี่ยก็ใช้ไม่ได้ละใกล้ใกล้ละใกล้เป็นคนที่จะ ผมว่าสมเด็จโตท่านก็คงแบบว่าเอ้ยถ้าเมื่อไหร่มีใครเอาภาพปลอมกูมาแสดงเอาภาพปลอมกูเอาเอาของปลอมมาแสดงนะ เอาของปลอมออกมาหลอกชาวบ้านนะเอาของปลอมออก ออกมาให้คนดูนะ ขอให้มันมีอันเป็นไปนะหลายๆอย่างเนี่ยผมว่ามันต้องเป็นอย่างนั้น เพราะเจตนาท่านท่านคงไม่อยากจะให้ใครมาหลอกใครหรอก เพราะเจตนาท่านท่านคงไม่อยากให้ใครมาเอาหากินกับสิ่งที่ท่านสร้างไว้เพื่อเกิดเป็นพุทธคุณติดเนื้อติดตัวคนเอาไปใช้ นะนี่คือข้อสังเกตของผมของดีๆเขาก็จะไม่ออกมาอวดกันบ่อยๆนะนอกจากพระโอเคพ่อค้าพระเซียนพระเนี่ยเขาอยากจะขายของเขาก็ทำของเขาได้ถ้าเขามีของจริงเขาก็ทำแล้วเขาก็ ดึงราคาให้ได้อันนี้เป็นไปได้ บางทีคนมีบุญมีแล้วก็บางทีครอบครองไว้ไม่อยู่ก็ต้องเอาไปขายเขาก็เป็นไปได้อีกเพราะบุญเรามันถึงแค่นั้นไง หรืออาจจะบางทีบุญท่านมีแค่นั้นแต่ว่าบางทีท่านอาจจะแบบ นะไปก่อกรรมทำชั่วอะไรไว้บางทีมันหมดบุญท่านท่านก็ไม่ได้ครอบครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านก็ไปขายขายก็เป็นเงินเงินขายไปใช้ไปเดี๋ยวก็หมดท่านก็กลับมาเป็นคนลำบากเหมือนเดิม เป็นคนที่ไม่มีอาชีพเป็นคนที่ไม่มีเงินเหมือนเดิมแต่ถ้าเมื่อไหร่ท่านไม่ได้ขายท่านเก็บไว้ท่านก็มีมูลค่าตื่นขึ้นมาท่านดูท่านก็มีความสุขทางใจ นะครับ เนี่ยคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับเพื่อนๆนะ อยากจะบอกกับเพื่อนๆ ว่าอะไรควรที่เราจะพิจารณาอะไรที่เราควรจะดูอะไรที่เราจะต้องคิดว่ามันควรจะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ ของดีๆของศักดิ์สิทธิ์ ไม่มีใครออกมาให้เห็นบ่อยๆเยอะๆเยอะๆนะ เลอะเทอะไปหมด เป็นไปไม่ได้ คนคนหนึ่งจะมาครอบครองสมบัตินะครับหลายๆองค์หลายๆพิมพ์หลายๆเนื้อหลายๆอย่างถ้าไม่ใช่พ่อค้าหรือนักสะสมอะ พึงคิดไว้เลยว่าสิ่งที่ท่านมีมันไม่ใช่อ่ะ ผมจะบอกให้ฟันธงไปอย่างนี้ นะเอาประมาณนี้เดี๋ยวค่อยคุยกันต่อคลิปต่อไป เพื่อนดูนะเห็นไหมเอ๊ะทำไมผมบอกว่าภาพองค์เนี้ยมันก็มีส่วนที่มันเป็นเนื้อดินพระดินอะไรมันเป็นดินละเอียดไง และศิลปะก็จะเหมือนกับ หลวงพ่อโตวัดบางกระทิงอ่ะนะแต่หลวงพ่อโตเขาจะดูแบบว่าดูบึกบึน นะบึกบึนแล้วก็นั่น แต่องค์นี้ก็ดู ดูด้วยความเห็นไหมเพื่อนๆดูดูผิวพระเนี่ย ผมนึกว่าเวลาเราดูพระเก่าโบราณเราดูที่ผิวใช่ไหมผิวก็จะมีรอย นะเหมือนเราดูสมเด็จน่ะผิวก็จะเป็นตะกุตะกะก็คือการบุบการสลายตัวของมวลสารการสลายตัวของวัตถุดิบอินทรีย์ต่างๆเนี่ย ที่มันผสมอยู่ในเนื้อเนื้อดินเนื้ออะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะมันก็จะเกิดรอยอย่างเงี้ยเกิดรอยรอยหายไปเขาเรียกว่ารอยมันมันมันสลายตัวเอาว่างั้นเนี่ย ด้วยกาลเวลามันสลายตัวความเหี่ยวความย่นเห็นไหม นี่คือสิ่งสำคัญที่เราจะพิ พิจารณาพระที่มันเป็นพระโบราณพระเก่าๆนะ นะครับ เนี่ยคือคือการดูเบื้องต้นนะผมอาจจะไม่เก่งผมอาจจะไม่ได้รู้ทุกเรื่องหรอกครับแต่ว่าด้วยการที่ว่าเออเราสังเกตเราศึกษามาหลายองค์หลายแบบหลายรุ่น นะเนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้คือบ่งบอกอะไรบ่งบอกถึงเขาว่าการผุกร่อนเหมือนการดูสมเด็จก็เหมือนกันสมเด็จทำไมทั้ง ครูบาอาจารย์บอกให้ดูนะมันมีรอยเข็มไหมไอ้ไอ้รอยหลุมเป็นเข็มเข็มเข็มคือรอย เขาเรียกว่าเป็นการผุกร่อนของวัตถุอินทรีย์ไง มันก็จะเป็นรูพุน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 เห็นไหม หลังจากนั้นดูแล้วก็ดูความเหี่ยวย่นเห็นไหมครับก็มีความเหี่ยวย่นเห็นไหมมันต้องเหี่ยวแน่นอนเพราะมันการหดตัวการหดตัวก็เป็นสิ่งสำคัญในการพิจารณานะครับความสะอาดอย่างเงี้ยเป็นผ้าชั้นสูงไม่มีหรอกสกปรกมอมแมมเลอะเทอะ นะ ความเก่า ความช้ำเนี่ยมันก็จะอยู่ที่บางทีตรงไหนที่เราสัมผัสมันก็จะมีความช้ำความมันวาวมากกว่าไอ้ส่วนที่เราไม่ได้สัมผัสเหมือนกันครับสมเด็จถ้าเมื่อไหร่สมเด็จมันพองๆมันผุๆพองๆมันเป็นสีเดียวกันทั้งองค์นั่นคือการเอาไปทอดการเอาไปต้มการเอาไปทำให้มันเก่ามันก็เกิดความผุความแบบนั้น นะเหมือนกันอย่างเงี้ยเวลาสัมผัสเห็นไหมเราจำปะนะเราจับเราโดนหน้าโดนมือตัวท่านเนี่ย ก็จะมีความมันส่วนไหนที่ไม่โดนมันก็จะมีความเก่าความหม่นความหมองความหมองคล้ำนี่มันเป็นเรื่องของข้อเท็จจริงเลยเป็นเรื่องกายภาพที่เรารู้กันอยู่แล้วเพื่อนๆนะนี่คือสิ่งสำคัญที่อยากจะฝากการดูการคิดนะครับ โอเคเอาประมาณอย่างนี้ครับเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปหน้านะเดี๋ยวค่อยมาคุยกันต่อว่าเอ๊ะทำไมผมต้องพูดให้เรื่องในการพิจารณาดู พระ สมเด็จให้ชัดๆค่อยๆคิดไปค่อยๆดูไปค่อยๆคิดไปตามผมแล้วกัน นะ ผมอาจจะเป็นคนที่พูดแล้วมันอาจจะไม่ใช่ทุกเรื่องหรือจริงทุกอย่างแต่ก็อยากจะมี บางเรื่องอาจจะเป็นข้อมูลที่แท้จริงที่ถูกต้องให้เพื่อนได้เอาไปใช้ในการพิจารณาในการรับฟังและการนำไปปฏิบัติ ดีก็เอาไป ไม่ดีก็อย่าเอาไปใช้ นะ โอเค ประมาณอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ รักและห่วงใยกัน ถึงเอามาทำแล้วก็ถ่ายทอดความรู้ให้เพื่อนๆได้ฟังกัน นะ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ